วันนี้ไปลองทำโค๊กวุ้นในเซเว่นนะครับ เข้าไปให้สังเกตก่อนนะว่าไฟสีเขียวมันขึ้น จากนั้นก็หยิบโค๊กมิรินดาหรืออะไรที่มันอยู่ในขวดนั้นเนี่ยมาเขย่าเขย่านะ ไม่ใช่เขย่าหรอก เอาแค่เอียงคว่ำขวดสัก2ครั้ง3ครั้งอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ จากนั้นเอาไปวางไว้ที่ไอ้เครื่องข้างๆนี่เลย แล้วก็กดปุ่มสีแดงที่เป็นรูปเกล็ดน้ำแข็งครับผม กดแล้วรอแป๊บนึงนะให้ไฟมันสว่างขึ้นมาแบบนี้ละครับ พอไฟมันสว่างขึ้นมาเราก็รออย่างเดียว รอจนกระทั่งมันดับนะ ช่วงนี้เราก็สังเกตเลยนะว่าโค๊กของเรามันข้างในอ่ะมันจะเริ่มเป็นวุ้นหน่อยๆหรือเปล่า เอาให้เป็นวุ้นจริง ๆ ด้วย เอาเริ่มแล้วนะฮะเป็นวุ้น แต่ว่านะ มันจะเป็นวุ้นไม่นานหรอกมันเป็นวุ้นอยู่แป๊บเดียวแล้วครับ พอเจออากาศข้างนอกที่มันอุ่นๆกว่าหน่อย วุ้นมันก็จะหายไปเลยอ่ะเอ๊ะทำไงลองวางซ้ำได้ไหมลองถ้าวางซ้ำอีกครั้งมันจะเป็นยังไงเพิ่มขึ้นมาบ้างปะเอาลองวางซ้ำดูอีกทีแล้วกัน กดอีกทีนึงนะครับ รอไม่กี่วินาทีหรอกจ้าจนกระทั่งแสงไฟตรงนี้มันดับลงไปนะ เราก็สังเกตเฮ้ยมันเป็นวุ้นจริง ๆ นะ แต่ว่าวุ้นเนี่ยน่าเสียดายมันอยู่ไม่ค่อยนานมากนักนะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศมันร้อนนะแต่เอาเป็นว่าให้รีบไปจ่ายเงินนะแล้วก็รีบดื่มเลยนะครับ รับรองจะได้ดื่มโค๊กวุ้นหรือว่าน้ำอัดลมวุ้นกันแน่นอนครับ ซึ่งราคาก็เป็นแบบปกติทั่วไปแล้วครับ